ทำยังไงครับเมื่อชีวิตกลายเป็นมือที่สาม ไอ้เรื่องมือที่สามเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะไปเป็นเนี่ยผมก็คงไม่รู้จะคุยอะไรกับคุณนะครับเพราะว่าเป็นทางที่คุณเลือกเองแต่ส่วนมากเลยเนี่ยมักจะถูกหลอกไปเป็นโดยใช้คำพูดว่าผมจะเลิกกับเมียแล้วนะทุกวันนี้ผมอยู่กันเพื่อลูกนะทุกวันนี้อยู่กันเพื่อธุรกิจทุกวันนี้อยู่อะไรแล้วเพื่อเพื่อไปสร้างเขาเรียกว่าความหวังจอมปลอมแล้วคุณเนี่ยก็ไปอยู่กับความหวังจอมปลอมนั้นเออเดี๋ยวอีกครึ่งปีมันจะเลิกเดี๋ยวอีกปีนึงมันจะเลิกมันอยู่กันมันไม่รักกันแล้วมันไม่มีอะไรกันแล้วอะไรแบบนั้นซึ่งเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยอยากให้คุณกลับมาแล้วลองถามตัวเองดูว่าคนเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยมีความรักสักทีหนึ่งเนี่ยเป้าหมายความรักของคุณคืออะไรแน่นอนเราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่ออกสื่อได้ควงไปงานไหนมาไหนได้รวยจนก็เป็นเรื่องของการทำมาหากินแต่ความภูมิใจนะครับที่เราจะได้มีคนรักของเรานะครับพาออกไปเจอเพื่อนเจอฝูงเจอสังคมงานเรื่องงานเรื่องการก็ช่วยกันไปนะครับแล้วแต่สภาพเศรษฐกิจอะไรแบบนี้มันน่าภาคภูมิใจและมันมีความสุขเป้าหมายความรักผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณตกไปอยู่ในสถานะมือที่สามคุณทำไม่ได้คุณโชว์ไม่ได้คุณอวดโลกนี้ไม่ได้คุณมีความรักแค่แอบแอบซ่อนๆไปวันๆรอแค่วันถูกจับได้แล้วคุณก็อาจจะหวังว่าเขาอาจจะมาเลือกคุณหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่มันเป็นแค่ความหวังบอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่าคนมีเมียแล้วอย่างเลือกคุณได้แสดงว่าคนโสดเนี่ยเลือกคุณได้แน่นอนคุณเป็นคนฮอตนะครับแล้วคุณก็เป็นคนมีอะไรดีอยู่ในตัวดังนั้นจงใช้ความฮอตหรือความดีที่มีอยู่ในตัวนั้นไปในทางที่มันถูกต้องซะอย่าไปทำตามอะไรที่มันเขาเรียกว่าตามอารมณ์ของตัวเองส่วนมากก็จะใช้คำว่ารักไปแล้วค่ะรักไปแล้วค่ะความรักมันเป็นแค่อารมณ์มันมีขึ้นเดี๋ยวมันก็มีลงทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันก็จากอะไรก็ตามที่มันดีหรือไม่ดีกับชีวิตเราเดี๋ยวบางทีเราต้องรู้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าคนเราทำตามอารมณ์แล้วอารมณ์นั้นพาเราไปสู่หายนะลงเหวชีวิตตกต่ำต้องไปอยู่ในมุมมืดพูดกับใครไม่ได้นะอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้แสดงว่าอารมณ์เนี้ยไม่ต่างอะไรกับยาเสพติดนะที่พาคุณไปชีวิตพาเป็นลงเหวคุณต้องไม่ทำตามอารมณ์นั้นแล้วหลังจากนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจในจุดนี้ตัวเองดีแล้วคุณต้องการตัดจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกมันก็อาจจะรู้สึกแบบว่าไอ้สมองมันก็จะทำงานเหมือนติดยาอยู่พักหนึ่งถ้าคนเคยดูในทาง clubgig ก็คุณก็จะรู้ดีแต่ถ้าคุณเลิกยุ่งกับความคิดนี้ทิ้งไปเลย สามสิบหกสิบ วันแน่นอนว่าเดี๋ยวคุณจะหายดังนั้นผมขอเตือนนะครับฝากไปด้วยความหวังดีว่าความรักมันจะเป็นสิ่งสวยงามมากถ้าเกิดว่าคุณเจอคนคนนั้นของคุณคนที่พร้อมจะเดินไปด้วยกันคนที่พร้อมจะจับมืออยู่กันไปคนที่พร้อมจะบอกกับสาธารณชนว่าฉันสองคนนะคือคนที่เรารักกันจะดีจะชั่วจะเรียกว่าจะสุขจะทุกข์ก็จับมือกันฟันฝ่าไปเนี่ยแหละเป็นเรียกว่าเสน่ห์ของความรักแต่ไม่ใช่ไปนั่งรอความหวังจากใครสักคนคนหนึ่งที่เขาไปอยู่กับใคร ในทุกๆวัน ผู้ชายดูง่ายนะ ที่ไหนที่เขานอนที่นั่นคือถ้ำของเขานะครับสัตว์ทุกชนิดจะมีถ้ำของตัวเองนะจะเป็นเสือเป็นสิงจะเป็นสิงโตจะเป็นอะไรยังไง มันจะเดินล่อนยังไงก็ตาม แต่สุดท้ายมันจะกลับไปนอนที่ถ้ำของมัน ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับใครนั่นแหละคือถ้ำของเขาที่เหลือเป็นแค่วาจาที่เขาเอาไว้หลอกลวงคุณ ถ้าเกิดคิดอยากจะออกจากจุดจุดนี้แน่นอนนะครับว่าสำหรับทาง clubgig เรามีคอร์สชื่อ Restart นะครับคุณอาจจะนั่งคิดเองแล้วมันตัดใจไม่ได้ลองไปฟังดู แปด คลาส แปด ชั่วโมง แล้วจะพาคุณทะลุออกมาจากจุดจุดนี้ จุดที่คุณไม่ควรยืนอยู่ตั้งแต่แรก และเมื่อไหร่ที่คุณทะลุออกมาได้ ผมรับประกันครับ วันนั้นโลกจะเบาและก็สดใสและจะกลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง เป็นกำลังใจให้ครับ